สวัสดีลูกค้าใหม่ที่เพิ่มเติมเข้ามากันด้วยนะครับในช่วงนี้นะฮะ หลายครั้งที่มองไปบนรู้เธอเป็นเช่นไร ไม่พบให้ใจนานแล้วเป็นเวลาเนิ่นนานจากตรงนั้นเธอเป็นเช่นไรอยากรู้ อยากดูแล
บรรยากาศดีมากทุกคนเหมาะสำหรับครอบครัว แล้วก็เพื่อนที่แบบสายปาร์ตี้แบบว่าแนวแนวแบบว่าชิลๆอ่ะทุกคนเลิศมาก มีเพลงด้วยทุกคน เลิศมากสุดยอด สามารถลงมานะฮะนั่งชิลข้างล่างได้แต่ต้องระวังนิดนึงนะฮะ นี่จะมีเปิดน้ำตรงนี้ด้วยทุกคนพอดีเลยนะฮะฉะนั้นต้องระวังนิดนึงถึงความปลอดภัยแต่ว่าเขารักษาความปลอดภัยแน่นอนฮะตรงนี้นะฮะทุกคนแต่ระวังเด็กนิดนึงเขาคงไม่มาปล่อยเด็กนะฮะเด็กมีส่วนเล่นข้างนอกข้างบนฮะทุกคน พาลูกพาหลานมาได้ดูที่ข้างล่างนั่งชิลชอบมากนี่คือยังเช้าอยู่นะ ยังไม่ดึกนะฮะยิ่งดึกคนยิ่งเยอะนะฮะทุกคนนี่ ร้านชิลนะฮะ บายเตี๋ยวดำทุกคนชอบมากแม่น้ำวังตรงนั้นจะเป็นสะพานอะไรนะสักอย่างหนึ่งนะฮะสะพานแล้วก็ทางนู้นก็ฝั่งนู้นก็เป็นขับรถมาอ้อมมาแต่เรามาทาง ณบ้านแม่รีสอร์ททุกคนเดินผ่านตำบลพิชัยวัดพิชัยเข้ามาฮะ นะฮะประมาณ2 กิโลเดินมาเรื่อยๆไม่ไกลฮะคิดซะว่าเดินสนามฟุตบอล4 รอบอะฮะทุกคน สวยมากบรรยากาศดีมากอาหารอร่อยมาก ทุกคนน้ำจิ้มอร่อยมากไส้อ่อนน้ำจิ้มต่างๆ ที่เอามาเป็นแบบจิ้มจุ่มอะนะฮะอร่อยมากเลยทุกคน นะฮะน่ารักมากบริการดีมากทุกคนส่วนตัวมากเลยทุกคนนะฮะน้องๆน่ารักมาก
อยากรู้ อยากดูแลใกล้ๆเธอ คนที่นี้เกี่ยวถึงกันต่างกันแค่ไหน นะ ขอห่มผ้านอนกำลังกัน ไม่เดินไม่เคยดี ที่นี้ ไม่ต้องห่วงฉันดูแลตัวเองอย่างดี เพื่อรอ วันที่พบกัน วันที่ฉัน ได้พ วันที่พบกัน
เราจะมีห้องแอร์ VIP ด้านในด้วยนะฮะห้องแอร์ด้านในฮะทุกคนว้ายอันนี้แบบขนฤาษีฮะ อันนี้ยาวมากเลยทุกคน ว้ายขาวสะอาดดูสิทุกคน เลิศมากธรรมชาตินะฮะฟอกอากาศจ้ะทุกคนจ้ะ นั่งบรรยากาศชิลๆทุกคนบรรยากาศดีมาก นี่ฮะเราจะมีห้อง VIP ตรงนี้ด้วยทุกคน
จริงนะ
เมนูเยอะมากทุกคน
คนเดียวที่มี คนเดียวที่ดีกว่าใคร ก็ไม่คิดชีวิตจะมีได้แค่รักเธอไปด้วยใจว่ามันใจ คนเดินถนน
หม่าล่านะฮะจะมีเผ็ดมาก
คนหนึ่ ง มันจะทำเธอซึ้งจนเป็นสุ
เผ็ดพอดี
ขได้สักเท่าไหร่
ตูดไก่ค่ะทุกคนน่ารักนะ
แค่เพียงดอกไม้
เมนู
ริมทางเธอจะมองมันสวยถึงเมื่อไร เมื่อไรไม่รู้ จะเกิดอะไร กับฉันแม้สักวันเธอได้เจอใครบางคน เอา ก็คงต้องเป็นต่อไป คำวันนี้ได้ใช้ก็รักเธอไปด้วยใจ
เมมเต็มอีกแล้วทุกคนจ๋า
วัน วันใจ คนเดินถนน คนหนึ่ง มันจะทำเธอซึ้งจนเป็นสุข ได้สักเท่าเธอ ไม่รู้ ที่มันสลายในค่ำคืน คนหนึ่ง มันจะทำเธอซึ้งจนเป็นสุข ได้สักเท่าไหร แค่เพียงดอกไม้